สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน มื้อนี้แม่เบี้ยพาเลาะ เลาะมาเที่ยวป่า นี่แหละจ้ามาพ้อดอกบุกยักษ์เด้อจ้า ยายสิพามาเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่อยู่ในหัน ยายก็เพิ่งก็เห็นครั้งแรกนี่แหละจ้าดอกบุกยักษ์ อืม เจ้าเบิ่งดู ว่าโตอีหยังแหน่อยู่ในนี่ มึงเด้อยายสิอันนี้ให้เบิ่ง พูนน่ะ มันแมงกุดกีคือแมงกินนุ่นหมู่เจ้าว่าเนี่ย พูนล่ะ เบิ่งทางในมันพุ่น โอ้ยหมู่เจ้าว่าแมงกินนุ่น อันนี้ไม่กินแห้งนะจ้า ยายว่ากินมันบ่โสภาปานใดยายสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งจ้าผู้ใดบ่เคยเห็น ดอกบุกยักษ์ ยายก็ ได้ยินแต่ว่ากินได้อยู่จ้าแต่ยายก็บ่เคยกินดอก มันคืองามแท้ยายว่ามันแปลกมันงามดี ยายเลยอยากพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมึงดู อืม เบิ่งทางหลังมันอีก มาเบิ่งทางพี่แล้วจ้า นู่นน่ะ ห้อยอันนั้นมากิน ห้อยแมงกินนุ่นเอ้าขาดจ้อย อืมอยู่ในป่าจ้านี่ มึงดูล่ะ นี่แหละจ้าผู้ใดเคยกินกับเว้าสู่ยายฟังในเด้อจ้า ว่ามันเป็นรสชาติจังได นี่แหละจ้า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าที่มารับชม เป็นกำลังใจให้ยายเด้อจ้าสวัสดีจ้า